เขาจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้เลยนะคะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่ห่างหายจากคุณไปคนที่เงียบหายจากคุณไปนะคนที่ห่างไกลไปเร็วๆนี้เขาน่าจะรู้สึกคิดถึงคุณจนจับหัวใจแล้วก็กลับมาหาคุณโดยไวอย่างแน่นอน ต้องบอกเลยช่วงนี้เสน่ห์มาออร่าเกิดนะมีความเจิดจรัสเปล่งประกายในตัวเองสูงนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำให้คนที่เงียบหายไปคนที่เคยห่างหายไปเขาจะรู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณจนสุดหัวใจแล้วก็กลับมาหาคุณโดยไวเร็วๆนี้อย่างแน่นอน นะและหากคุณอยากจะรู้ว่านะเขาจะกลับมาจริงไหมวันนี้มีสัก5สัญญาแล้วกันให้คุณได้ไปเช็คกันนะดูว่า5สัญญาณนี้นะ หากเขามีนะหรือว่าเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้อย่างแน่นอน5สัญญาณนี้จะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวสับสดๆขอดูพลังงานจากไพ่กันนะจ๊ะ Seven of Wands The Chariot Five of Wands Queen of Swords Seven of Cups และนี่คือ5สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน นะ1เขายังส่องดูสตอรี่คุณอยู่ทุกวันโอ้ นะมีความพยายามที่จะส่องดูสตอรี่มีความพยายามมีความขวนขวายที่อยากจะรู้เรื่องราวของคุณอยู่ทุกวันถ้าเขายังส่องดูสตอรี่คุณอยู่ทุกวันถ้าเขายังมีความพยายามขวนขวายที่จะรับรู้เรื่องราวของคุณอยู่ทุกวันเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เนาะข้อที่2พูดถึงความหลังแบบมีอารมณ์แบบอ่อนโยน ถ้ามีโอกาสนะคะเขาอาจจะเข้าหาคุณนะหรือพูดคุยกับคุณแล้วอาจจะพูดถึงเรื่องของความหลังนะ ในแง่มุมที่แบบว่านึกถึงสิ่งดีๆที่มีให้กันนึกถึงช่วงเวลาดีๆที่มีให้กันอะไรทำนองนี้หากเขาเข้าหาคุณนะอาจจะเข้าหาก็ได้หรือ take action อะไรบางอย่างถ้าไม่เข้าหาโดยตรงก็อาจจะเป็นการโพสต์ก็ได้นะหรือแชร์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะหรือเรื่องราวเก่าๆอะค่ะนะเรื่องของความหลังอะค่ะถ้าเกิดว่าเขามีการแชร์โพสต์หรือว่า สื่อสารอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆเรื่องราวเก่าๆหรืออาจจะพูดกับคุณโดยตรงเป็นไปได้เหลือเกินว่านี่คือสัญญาณว่าเขาอาจจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ ข้อที่3ชวนคุยแบบไม่มีเหตุผลโอ้ นะอยู่ๆก็ชวนคุยอยู่ๆก็ชวนไปเที่ยวอยู่ๆก็ชวนไปกินอะไรอยู่ๆก็อาจจะทำทีว่าชวนเพื่อนพี่น้องคนนั้นคนนี้มาแล้วก็รวมไปถึงชวนเราด้วยให้ได้มาพบเจอกันนะคะคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าหากอยู่ๆเขาก็ชวนคุยเนาะชวน ชวนมาพบเจอกันแบบไม่มีเหตุผลนะชวนมาทำเป็นเฉลิมฉลองชวนมากินเลี้ยงชวนคุยแบบไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรเรื่องราวอะไรเลยแต่อยู่ๆก็อยากจะหาเรื่องมาพูดคุยกับเราเป็นไปได้เหลือเกินว่านี่คือสัญญาณที่กำลังจะบอกว่า เขาน่าจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะโอ้ ข้อที่4ถามหาคุณจากเพื่อนๆหากเขามีการถามไถ่เรื่องราวของคุณจากเพื่อนฝูงนะไม่ว่าจะเป็นของคุณเองของเขาหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะหรือคุณอาจจะได้รับรู้มาว่าเขาเนี่ยมีการพยายามที่จะเข้าหาเพื่อนฝูงของคุณนะคะในการถามไถ่เรื่องราวของคุณนะคะสืบเรื่องราวของคุณเป็นไปได้เหลือเกินว่านี่คือสัญญาณที่บ่งบอกเหลือเกินว่าเขาน่าจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเพราะเขาอยากรู้เรื่องราวของคุณนั่นเองเนาะข้อที่5ส่งสัญญาณเหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่ว่ายังกล้ากล้ากลัวๆนะคือเขาน่าจะมีการส่งสัญญาณหรือทำทีเหมือนกับว่าอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละแต่ยังมีทีท่าที่แบบกล้ากล้ากลัวๆเหมือนยังทำเหมือนกับว่าพูดลอยๆดูเหมือนเพ้อฝันดูเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยแต่จริงๆแล้วเขาน่าจะพยายามจะสื่อสารกับเราเนี่ยว่าอยากจะกลับมาแล้วอยากจะมาเริ่มต้นใหม่อะไรต่างๆนะหรืออาจจะทำทีเหมือนพูดถึงคนอื่นเล่าเรื่องคนอื่นให้ฟังหรือตัวเขาอาจจะพูดแยบๆโยนหินถามทางว่าถ้ากลับมามันจะโอเคไหมนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแต่ยังกล้ากลัวกล้ากลัวยังแบบดูเหมือนไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสัญญาณแล้วนะว่าเขาน่าจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้นั่นเองโอ้ นะ จดจำและนำไปเช็ค5สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาน่าจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้หากมีเพียง1ข้อต้องบอกเลยนี่คือสัญญาแล้ว ว่าเขาน่าจะคิดอยากจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนและถ้ามีทั้งหมด5ข้อด้วยกันต้องบอกเลยว่าเร็วๆนี้เขากลับมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ นะใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ